สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ค่ะวันนี้นางเอาภาพบรรยากาศที่นางไปเดินห้างกับสามีมาให้ดูนะคะ ก็จะมีเสียงดนตรีใส่ไป เพราะว่าจะได้กลบเสียงเพลง music ของห้างไปเดินเที่ยวกับนางและสามีเลยจ้า
จ้าพี่น้องจ๋าวันนี้นางจะมาซื้อชุดนะคะชุดกระโปรง มาไว้ใส่กลับเมืองไทยแล้วก็ใส่ไปงานแต่งค่ะ งานแต่งของเพื่อนค่ะ มาดูว่านางจะได้ชุดไหนกันเนาะจะได้ชุดสวยไหม <laughs> จะเข้ากับตัวเองไหมรอดูนะคะ ห้างนี้ห้างใหญ่มากเลยโจเรียน
Joliette.
ค่ะห้างนี้ห้างโจเรียนนะคะ ค่ะ ไปดูกันนะคะว่าชุดเป็นยังไง แล้วก็ชมบรรยากาศห้างค่ะ อีกก่อน
Il aime pas?
อี Aime pas.
Aime pas? Oui, ok, pas beaucoup.
Oui. Oui. Come, ok. Oui, go sit down. จะเอารถจักรยานขึ้นไปได้ไหม เพราะจักรยานของน้องมันคันยาว อ่ะ Pourquoi you didi i aleti?
สามีเก็บของออกค่ะ ย้ายเข้าข้างในเพื่อเอารถจักรยานขึ้น ถอดค่ะ ถอดนะคะ เพื่อให้โล่งนะคะ ให้โล่ง
Y aller. Bon.
Bon.
Marie bon.
Marie bon.
Oh, beaucoup.
Beaucoup merci เขาบอกว่าฉันดีไหม
<laughs>
ฉันซื้อรถให้แล้วก็ซื้อรองเท้านะคะ
Allez, t'inquiète.
สามีว่าอี
Non, fais bouillir, allez. Ok.
โอเค ปูอีฟิมแม่ โอเค เข้าได้ค่ะ สบาย โอเค แม็กชี โอเค แม็กชีมูมามู
Certain.
<laughs> ก็บอกว่าต้องขอบคุณมากๆ เพราะว่าซื้อของให้เยอะ
Ah, fait pour certain, allez.
<laughs> นี่ค่ะ นี่ด้วย
Oh, pour Amy.
<laughs> เขาบอกว่าสำหรับเอมี่
<laughs>
รองเท้าค่ะ บาแตง
Et pour le téléphone.
แล้วก็ตัวที่เอามาติดหน้ารถจักรยานนะคะ นี่ อีเด้หน้ารถจักรยาน จะได้ปั่น แล้วจะได้ถ่ายกล้องถ่ายภาพ
Come back maison, toi, veut faire vidéo avec vélo.
ไปด้วย กลับบ้าน กลับบ้าน ห้างนะคะ พี่น้อง ห้างยาวใหญ่มากนะคะ มีหลายที่นะคะ ดูค่ะ ห้างยาวใหญ่มากค่ะ ไปละค่ะ กลับบ้านกันดีกว่า ดูดิมีตั้งหลายห้างนะคะ โอเค
Oh, toi, veux voir le magasin, moi, fait pour aller. Tout aussi gros.
เดี๋ยวผม
Fait que, il me vélo mort, il come back new avec papier. Quelques papiers.
ใบประกันค่ะ ถ้ารถจักรยานเป็นอะไรเราก็เอามาเปลี่ยนได้นะคะ นี่ค่ะ พร้อมบิลสลิปเงิน
Magasin there.